Catcarwash สาขากระบี่อ่าวน้ำเมาครับ อันนี้จะเป็นสาขาเดียวที่มีในส่วนของเติมลมเนาะ แล้วก็พิเศษอีกสุดๆอืมอันนี้สำหรับสายมอเตอร์ไซค์ที่ใช้หมวกกันน็อกนี่ครับเรามีตัวเครื่องอบหมวกกันน็อกครับกำลังทำงานอยู่เลยมีลูกค้าใช้งานพอดีเลย เลี้ยวเข้ามาได้ที่นี่ครับอ่าวน้ำเมาพัฒนาซอยสิบครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับ Catcarwash สาขากระบี่อ่าวน้ำเมาครับวันนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งสาขาในจังหวัดภาคใต้ ต้องบอกว่าความพิเศษของสาขานี้ก็คือเขามีทั้งหมด ห้า ช่องแบ่งแยกเป็น สี่ ช่องล้างแล้วก็ทำความสะอาดพิเศษเนาะเดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันเลยมาเริ่มที่เครื่องแรกนะครับก็คือถ้าเป็น สี่ ช่องแรกก็จะเหมือนเดิมใช้งานได้คือ สี่ ระบบฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมแล้วก็ประปานะครับส่วนอุปกรณ์ก็คือครบครันเลยมีตัวโรโฟมกับโรลมสำหรับดึงออกมาใช้งานเนาะเวลาไม่ใช้งานก็เก็บเข้าไปมันจะเก็บอัตโนมัติแล้วก็ตัวอัดฉีดนี่ครับจะมาพร้อมกับแขนเหวี่ยงสามร้อยหกสิบองศาก็คือการใช้งานก็จะค่อนข้างง่ายเดินได้รอบๆแบบนี้เลยอ่าเดินวนไปนะครับไม่ต้องเดินไปเป็นตัว ยู ครับแล้วก็เก็บที่จุดเดิมแล้วก็ยังมีนี่ครับตู้ขายสินค้าอัตโนมัติเนาะใครที่อยากมีเป็นของส่วนตัวใช้เองก็สามารถเลือกซื้อตรงนี้ได้เลยนะอ่ามาดูที่ตู้พิเศษกันลืมบอกไปว่ามีตรงส่วนนี้ด้วยนะครับมีผ้าม่านล้างผ้าม่านเนาะอ่ากลัวจะกระเด็นในเรื่องของน้ำที่เราล้างหรือน้ำของคนอื่นล้างมาแล้วกระเด็นโดนเราก็เลื่อนผ้าม่านปิดไว้แบบนี้ได้เลยมีความเป็นส่วนตัวสุดๆอ่ะมาตรงนี้ครับ มาที่ช่องพิเศษนะครับจะอยู่ช่องที่ขวาสุดเนาะเป็นช่องที่ห้าอันนี้มาพร้อมกับระบบทำความสะอาดภายนอกพ่นยางดำแว็กดูดฝุ่นแล้วก็ที่พิเศษสุดๆก็คือเติมลมด้วยอันนี้จะเป็นสาขาเดียวที่มีในส่วนของเติมลมเนาะก็คือเรียกว่าฟังก์ชันครบเครื่องเรื่องต้มยำแล้วก็พิเศษอีกสุดๆอันนี้สำหรับสายมอเตอร์ไซค์ที่ใช้หมวกกันน็อกนี่ครับเรามีตัวเครื่องอบหมวกกันน็อกครับกำลังทำงานอยู่เลยมีลูกค้าใช้งานพอดีเลยทำงานก็คือทำความสะอาดตัวหมวกกันน็อกหกขั้นตอนในแปดวินาทีเท่านั้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วได้หมวกกันน็อกมากลัวว่าจะต้องใช้หมวกกันน็อกต่อจากคนอื่นก็เลี้ยวเข้ามาที่นี่ครับอ่าวน้ำเมานิคมซอยสิบอืม สำหรับนักท่องเที่ยวที่เสร็จกิจจากการไปเที่ยวทะเล อยากจะมาทำความสะอาดรถก็เลี้ยวเข้ามาได้ที่นี่ครับอ่าวน้ำเมาพัฒนาซอยสิบครับนี่เลี้ยวเข้ามาปุ๊บเลี้ยวมาอีกต่อนึงก็คือเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่สาขาไหนก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจแล้วก็มาอุดหนุนใช้บริการที่สาขานี้ด้วยครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ